อสเอฉุนจัดโต้ข่าวลือ แพรวพราวแสงทองงานน้อย เรื่องนี้ถือว่าเป็นที่จับตามองพี่น้องค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนนะคะต่างก็ออกมาเว้าหลายทางหลายแง่หลายมุม บางคนที่ติดตามแล้วก็เห็นแพรวพราวแสงทองแล้วก็ซันวงศธรออกงานก็จะรู้ว่างานเขาเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีวันว่างเลยจริงๆ แต่กระแสที่ติดหูแฟนคลับ เอฟ ซี นั่นก็คือแพรวพราวงานน้อย งานหด งานบ่มีต่างๆนานาพี่น้องคะซึ่งเรื่องนี้ทำเอาทางด้านบอสเอนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของแพรวพราวแสงทองออกมาโต้ โต้ข่าวลือ แพรวพราวแสงทองงานน้อยบ่นหาคิว เที่ยวมัสยิดยังยากเลยว่าสันพี่น้องคะเรื่องนี้บอสเอออกมาการฉุนหนักหลังมีคนเมาว่าแพรวพราวแสงทอง งานน้อย จึงโพสต์โต้ด้วยการบ่นว่าพยายามขอคิวเดือนกุมภาเพื่อไปเที่ยวมัสยิดแต่หาวันว่างก็ยากว่าสันพี่น้อง ซึ่งเป็นการยืนยันกลางๆว่าตารางงานของแพรวพราวแน่นสวนทางกับข่าวลือ อันนี้คือทางด้านทางด้านบอสเอนะคะเพิ่นได้ออกมาโต้กับกระแสที่ว่าแพรวพราวแสงทองบ่มีงาน แต่จริงๆแล้วเพิ่นบอกว่าขนาดว่างช่วงเดือนกุมภายังหาวันว่างไม่ได้เลย ถือว่าเป็นอีหยังที่สวนทางกับข่าวลือเพิ่นว่าแบบนี้พี่น้อง ถือว่าเป็นอีหยังที่หลายๆอย่างพี่น้องสำหรับเรื่องของแพรวพราวแสงทองแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จริงแน่บ่จริงแน่พี่น้อง ส่วนมากแล้วไอ้คนที่บ่มักก็เอานำมาเสนอเรื่องราวที่ค่อนข้างไปในเชิงลบพี่น้อง แต่ถ้าคนที่ติดตาม ติดตามแพรวพราวแสงทองจริงๆ จะรู้เลยว่า แพรวพราวแสงทองมีงานแทบทุกวัน ขนาดใกล้ถึงวันแต่งงานนะคะก็ยังรับงานเซยอยู่พี่น้องสำหรับแพรวพราวแสงทองนะคะ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีหยังที่แฟนคลับ เอฟ ซี ของแพรวพราวแสงทองโตจริง ตัวยงจะรู้เลยว่า แพรวพราวน่ะแกร่งเกินว่าผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆ เพราะว่าบ่ว่าสิเป็นเรื่องอีหยังก็สร้างพี่น้องคะงานหยังคือนางสู้เบิดพี่น้อง หนักเอาเบาสู้ สู้มาตลอดเพื่อคนข้างหลังเพื่อครอบครัวด้วย เพื่อองค์กรด้วยนะคะบ่ว่าสิพบเจอกับกระแสอีหยังก็สร้าง มุ่งมั่นทำงานอย่างเดียว นี่คือสิ่งที่การันตีและก็ทำให้เฮาเห็นว่า ผู้หญิงคนนี้สมกับฉายาว่าหญิงแกร่ง หญิงแกร่งแห่งยุคจริงๆ แพรวพราวแสงทองบ่มีผู้ใดที่สิมาแกร่งเกินแพรวพราวไปอีกแล้วพี่น้องถ้าคนอื่นโดนเหมือนแพรวพราว ยายสิทธิ์ว่าปานนี้เป็นประสาทไปแล้วพี่น้อง อีหลีค่ะ ขนาดเฮาเนี่ย เข้าไปหาข่าวแต่ละมื้อนี่แทบจะบอกโอ้ยอะไรเนี่ย แต่ละวันเนี่ยต้องโดนทุกวันก็แล้วกันแหละ แพรวพราวแสงทองไม่มีวันเว้นเลยที่จะไม่โดนกระแสดราม่า อันนี้ก็ถือว่านั่งสู่อีหลีอยู่กับสังคมแบบนี้ทำตัวยังไงให้อยู่กับกระแสดราม่าได้ตลอดระยะเวลาปีสองปีมาแล้ว ถือว่าแพรวพราวแสงทองมีกลยุทธ์ที่จะจัดการกับแพรวพราวแล้วก็คือหนึ่งแหละพี่น้อง ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเฮ็ดงานอย่างเดียวบ่สนพี่น้องขานิ่งๆ แต่ถ้าได้สวนกลับแล้วก็มีเงิบนะพี่น้องสำหรับแพรวพราวเป็นคนที่พูดน้อยต่อยหนักให้วางสั้นพี่น้อง แล้วเรื่องช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นอีหยังที่หนักหนาสาหัสพี่น้อง เพราะว่าเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลกันหลายพี่น้อง งานกันหลายไหนสิใกล้งานแต่งอีก ไหนสิถ่ายพรีเวดดิ้งไหนสิทำหยังเตรียมโตเบิ่งงานต่างๆ พี่น้องก็ถือว่าแทบสิบ่มีวันว่างเลยสำหรับแพรวพราวแสงทองอันนี้ยายสิเชื่อมั่นว่า ถ้าเฮาเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาอีหลีเนี่ยจะรู้เลยว่า แทบไม่มีเวลาว่างจริงๆ พี่น้องเบิ่งโลดช่วงนี้บ่ว่าสิเป็นงานไลฟ์สดงานแสดงหรือว่างานเตรียมงานแต่งมั่งล่ะพี่น้องมันใกล้แล้วเนาะแล้วช่วงนี้ชุลมุนสำหรับชีวิตของแพรวพราวแสงทองก็คือหนักเอาเบาสู้จริงๆ พี่น้องคะสู้อย่างเดียว สู้จนมีวันนี้น่ะพี่น้อง แพรวพราวแสงทองเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะพี่น้องเริ่มต้นจากศูนย์ก็คือแค่เป็นแดนเซอร์คนหนึ่งที่สู้ชีวิตแล้วก็มาหัดร้องหัดรำนะคะ พี่น้อง จนว่ามาเท่าทุกมื้อนี้นำองค์กรผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากๆ ดูแลองค์กรดูแลครอบครัวดูแลลูกเต้า โอ้โห พี่น้อง ผู้ใดวางใดก็สร้างสำหรับตัวยายสิทธิ์เองแล้วก็คือว่าเป็นไอดอลเป็นอีหยังที่น่าเอาเยี่ยงอย่าง คือสู้เท่านั้นแหมพี่น้องอย่าถอยแหมการสู้เนี่ยเป็นการดีพี่น้องคะสิเฮ็ดให้ถูกใจคนเสมอเป็นไปบ่ได้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเฮาสิไปเฮ็ดให้ถูกใจคนทั้งประเทศมันเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วแพรวพราวแสงทองก็ยึดเอาตรงนั้นแหละพี่น้องคือทำหน้าที่ของตนเองทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วก็มีซันวงศธรที่เข้ามาอยู่เคียงข้างแล้วก็เข้ามาเติมเต็มเขามาให้กำลังใจกันนั่นแหละพี่น้อง ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ไปด้วยกัน พบเจอความสุขกับสุขไปนำกัน พบพ้อความทุกข์หรือว่าปัญหาก็คอยแก้คอยอยู่นำกัน นี่คือบุพเพสันนิวาสทำให้แพรวและซันได้มาเจอกัน พี่น้องให้เชื่อมั่นเถอะว่า เรื่องหมู่นี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มันมีที่มาที่ไปมันมีที่ มันมีอีหยังอีกหลายๆเรื่องพี่น้องคะที่ทำให้คนสองคนมาเจอกัน มันบ่แม่นว่าเรื่องง่ายเด้พี่น้องคะแล้วก็มาพบเจอกันในตอนที่สถานการณ์แบบนี้ล่ะอะแพรวพราวแสงทองก็อายุมากกว่า แล้วก็มีลูกมีเต้าแล้ว แต่ซันวงศธรเขาไม่ได้ไปเอาอดีตของแพรวพราวแสงทองมาเป็นข้อวัด เขาเอาขณะที่เขาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ช่วงที่ใช้ชีวิตร่วมกัน เขาไปด้วยกันได้ ใช้ชีวิตแมทกัน ใช้ชีวิตไปนำกันได้ดี นี่ก็ถือว่าเป็นคนฉลาดคิด อย่าไปคิดเอาอดีตมาตัดสินผู้หญิงคนหนึ่งหรือว่าอย่าไปคิดเอาอดีตที่เข้ามาทำให้ชีวิตเราเดินต่อไม่ได้ คนเฮาถ้าคนฉลาดเขาไม่เขาบ่ย้ำอยู่กับทีพี่น้อง ไม่ย้ำอยู่กับเรื่องเดิมๆบ่อยู่กับอดีต เดินหน้าสู้ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นี่คือสิ่งที่ซันวงศธรเพิ่นเฮ็ดมาแล้วเพิ่นก็บอกเลยว่า เพิ่นบ่เอาอดีตที่เกิดขึ้นมาตัดสิน เพิ่นอยู่กับปัจจุบันแล้วก็อยู่กับผู้หญิงที่เพิ่นฮักใช้ชีวิตแต่ละมื้อให้มีความสุข นี่คือทัศนคติหรืออุดมการณ์ของซันวงศธรก็ถือว่าเพิ่นเป็นอายุน้อย แต่ความคิดความอ่านของเพิ่นคือเป็นผู้ใหญ่สำหรับยายสิทธิ์คิดแล้วว่าซันวงศธรเนี่ยมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบผู้ใหญ่บ่คือบ่คือวัยรุ่นอายุยี่สิบกว่าปีจั่งซี้แหมพี่น้อง คือเพิ่นรู้จักคิดแล้วก็ทำงานทีนี้เห็นความพยายามของซันวงศธรที่เพิ่นพยายามที่จะไปกับแพรวพราวให้ได้ เป็นเขยอีสาน พยายามที่สิกินอาหารอีสานเว้าอีสาน พยายามหัดลำหัดฟ้อน พยายามหัดทุกสิ่งอย่าง เขาจะพยายามทำเพื่อผู้หญิงที่เขารัก นี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัดจากผู้ชายชื่อซันวงศธรพี่น้องคะสำหรับยายสิทธิ์แล้วถือว่าซันวงศธรเป็นผู้ชายที่มีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่สมแล้วที่ได้มาพบเจอกับแพรวพราวแสงทองนะคะจังใดแล้วกะรอพี่น้องคะวันที่ สิบเก้า มกราที่จะถึงนี้นะคะ เป็นวันดีของทั้งคู่ก็อยากให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ร่วมแสดงความยินดีกับแพรวพราวแสงทองและก็ซันวงศธรกันหลายๆนะคะ พี่น้องขอให้ทั้งคู่เดินจับมือกันนะคะ แล้วก็มีความสุขหลายๆ พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ